สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการนะครับวิเคราะห์ครั้งที่2นะครับก็จะได้เป็นยุทธศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาวิเคราะห์นะครับครั้งที่ 3 ก็จะ นำไปสู่พันธกิจนะครับของสถานศึกษาของเรานะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้อง นำยุทธศาสตร์นะครับของการวิเคราะห์ครั้งที่2นะครับมาจัดหมวดหมู่นะครับ เพื่อที่จะให้แคบให้เหลือจำนวนข้อน้อยลงนะครับ ตัวอย่างนะครับจากการวิเคราะห์ครั้งที่2นะครับ เพื่อมาต่อยอดในการวิเคราะห์ครั้งที่3นะนั่นก็คือนะครับเราสามารถที่จะรวมกลุ่มในเรื่องอะไรครับ เราสามารถที่นำยุทธศาสตร์นี้นะครับ และก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับมารวมกันนะครับ เมื่อมีวัสดุครุภัณฑ์สำนักงานมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีแล้ว สุดท้ายนะครับก็จะนำไปสู่นี่ครับประเด็นปัญหาที่เราต้องเขียนต้องใช้คำต้องคิดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ได้ซึ่งคำที่มันครอบคลุมนะนั่นก็คือ เมื่อมีวัสดุครุภัณฑ์สำนักงานมีทุกอย่างพร้อม มีโครงสร้างอาคารสถานที่ที่มั่นคงแข็งแรงก็จะนำไปสู่ คุณภาพการจัดการศึกษานะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อในเรื่องของอะไรครับ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ อันนี้คือกลุ่มนะครับ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน แล้วก็สรรหาบุคลากร ทางการศึกษานะ แล้วก็พัฒนาคุณภาพครูนะครับ เราก็รวม 3 ข้อนี้นะครับ เรื่องของผู้เรียน เรื่องของคุณครู สุดท้ายก็จะนำไปสู่อะไรครับ ทำให้เราได้อะไรครับ ศักยภาพของการจัดการศึกษา ใช่ไหมครับได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ได้ทั้งศักยภาพนะของการจัดการศึกษานะครับ ซึ่งต่อมานะครับ หัวข้อต่อไปถ้าเกิดว่ารวมกลุ่มกันไม่ได้นะครับ จัดกลุ่มไม่ได้ก็ใส่โดดๆไว้เลย แต่ว่าจากส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับ เราก็ปรับเป็นอะไรครับ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายนะครับ ซึ่งคำก็จะกว้างขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมานะครับที่เหลือเนี่ยนี่นะครับ นี่เราเปลี่ยนนะครับ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับเราก็นะครับพัฒนาสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้นะครับ เมื่อมาจับคู่กับใครไม่ได้เราก็เขียนเป็นประเด็นปัญหาใหม่นั่นก็คือ สภาพการจัดการศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องนี้นะครับ ประเด็นนี้นะครับ เป็นเรื่องอะไรครับ อนุรักษ์ความเป็นท้องถิ่นนะครับ เราก็ปรับนะครับ เขียนเป็นประเด็นปัญหาใหม่ที่มัน ครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนนะครับ นั่นก็คืออาจจะเขียนเป็นอะไรครับ ภูมิใจในความเป็นท้องถิ่นนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการวิเคราะห์เชิงคุณภาพครั้งที่3นี้ก็จะกลายเป็นพันธกิจของเรานะครับ